สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเอาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ในรถนะคะ หนาวมากวันนี้เนาะ ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนเสื้อแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ถอดเสื้อแขนยาวไม่ใช่ไม่เปลี่ยนเสื้อนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะได้ยินเสียง ไฟกระพริบนะคะ ที่รอเลขปลดหนี้ชุดสามอ่าชุดเก้าหางนะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะในคลิปนี้ก็คือ มันจะเข้าไม่เข้าจ๋าไม่รู้นะ อันนี้ไว้เป็นแค่แนวทางงวดที่แล้วจ๋ายังไม่ซื้อเลย แต่ว่าจ๋าจับให้เฉยๆ แต่ในคลิปนี้จ๋าก็จับให้เช่นกัน สำหรับ เอฟ ซี นะคะที่สนใจมะขาม อันนี้จะเป็นแบบข้อนะ อันนี้นะคะจะเป็นข้อสีชมพูกิโลละหนึ่งร้อยบาท ห้าโลส่งฟรีรอบวันที่ยี่สิบเก้านะคะ มะขามนะคะจะจะส่งรอบวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็ ใครที่สนใจก็แอดไลน์หรือโทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง อ่ะอันนี้แบบฝักนะคะ คือ ก็คือว่าเดี๋ยวจ๋าแจ้งก่อน อ่า อาจจะไม่ได้แพ็คแบบตะข่ายนะคะ ก็คือว่า ตอนนี้นะคะมะขามขึ้นราคาแพงมากนะคะมะขามที่สวนแพงมาก แต่ว่าจ๋าก็ยังขายราคาเดิม ดังนั้นนะคะจ๋าขอแพ็คใส่ถุงอย่างนี้นะคะ อันนี้หนึ่งกิโลนะคะ แบบฝักนะ แบบฝักนะคะ อันนี้หนึ่งกิโลเดี๋ยวจ๋าให้ดูฝัก เยอะนะคะ มันจะเป็นมะขามสุกซะส่วนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแบบฝักเนาะ แบบฝักกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามกิโลส่งฟรี อันนี้นะคะหนึ่งกิโลสามกิโลส่งฟรี ถ้าใครแจ้งมาว่าอยากให้แพ็คตะข่ายนะคะ ถ้าแพ็คตะข่ายขอขึ้นราคานะคะ แจ้งไว้เลยนะคะ ถ้าใครจะให้แพ็คตะข่ายแบบนี้ นะคะ ขอขึ้นราคานะคะ อันนี้แบบข้อนะ อันนี้แบบฝักนะคะอ่าถ้าถ้าแบบแบบถ้าถ้าใส่ถุงอย่างเงี้ยนะคะ กิโลละ หรือว่าไม่ใส่ถุงแบบว่าให้ระบายในกล่องไปเลยอ่ะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสามโลส่งฟรี แต่ถ้าใครให้แพ็คตะข่ายนะคะจ๋าขอขึ้นราคานะคะ จากโลละหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ อันเนี้ยนะคะแบบฝักนะจากกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบโอเคนะคะ ใครที่จะให้แพ็คตะข่ายนะ ถ้าใครไม่ให้แพ็คก็ราคาปกติเลยนะคะ ก็คือแบบข้อกิโลละหนึ่งร้อยแบบฝักกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าอันนี้แจ้งไว้นะคะจ๋าแจ้งแล้วนะ ใครที่โอนมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะจ๋าขอไม่แพ็คตะข่ายนะคะ แต่ถ้าใครอยากให้แพ็คตะข่ายเอาไปเป็นของฝากหรืออะไรเงี้ย ก็แจ้งมาแต่ว่าขอขึ้นราคานะ อ่ะเดี๋ยวมาดูแนวทาง สำหรับนะคะแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณอ๋อจ๋าลืมเอาปากกาเข้ามาด้วยหนุ่มสุพรรณนะคะจ๋าลงไปให้คลิปที่แล้ว แต่ว่าจ๋าเอามาเทียบเพราะว่าจ๋าจะเอาไปชนกับเลขปลดหนี้ใช่ไหม ก็คืออาจจะเด่นแปดกับเก้า สองตัวจะมีแปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่งนะ อันนี้ของหนุ่มสุพรรณให้ เอฟ ซี ดูไว้ก่อนนะ ต่อมาจะเป็นของมิสเตอร์บอล ซึ่งมิสเตอร์บอลนะคะงวดที่แล้วเข้าชุดสามตัวนะจ๋าไม่ได้ลงของมิสเตอร์บอลแต่ว่าจ๋ากลับไปดูข้อมูลเก่าที่จ๋าแคปไว้นะแล้วจ๋าไม่ได้ลงนะคะเป็นชุดเข้าชุดสามตัวงวดนี้จ๋าก็เลยมาลงเพราะว่าจ๋าไปจับชนกับเลขปลดหนี้ให้ด้วย ก็คือของมิสเตอร์บอลนะชุดสามตัวนะจะมีห้าเก้าสอง ศูนย์เก้าสอง สี่เก้าสอง สองตัวอ่าแล้วก็จะมีเก้าเก้าสอง สองเก้าสองแล้วก็สามเก้าสองวิ่งนะจะวิ่งแก้เก้า <laughs> จะวิ่งเก้าซึ่งวิ่งเก้านะจะมาชนกับของหนุ่มสุพรรณนะสำหรับมิสเตอร์บอล ชุดสองตัวจะมีเก้าสอง ศูนย์สอง เก้าสี่แล้วก็หนึ่งสี่ เก้าสาม ศูนย์สาม ศูนย์สี่แล้วก็สองสี่นะอันนี้จะเป็นของมิสเตอร์บอล อ่ะอันนี้ เอฟ ซี นะคะแคปไว้นะหรือจะจดนะคะจดได้ก็คือ เอฟ ซี ให้จ๋าจ๋าให้ เอฟ ซี ดูอ่าของแอดทั้งสองท่านนี้ไว้ก่อน อ่า อ่าต่อมา อย่าลืมนะคะอย่าลืม ขายของก่อน เออจะเอาแต่ตัวเลขนะมี เอฟ ซี ท่านนึงบอกว่าจะเอาไปติดหนี้หรือเอาไปปลดหนี้จ๋าบอกแล้วนะคะจ๋าบอกแล้วเนาะ จ๋าลงคลิปให้เป็นแนวทางจ๋าไม่รู้ว่าหวยจะออกตอนไหนถ้ารู้จ๋าก็รวยแล้วแหละนะจ๋าคงไม่เป็นหนี้อยู่ทุกวันนี้หรอกที่เป็นหนี้ก็คือว่าเราอยากได้รถใช่ไหมเราอยากได้โน่นนี่นะอันนี้แจ้งไว้นะคะที่จ๋าเป็นหนี้คือจ๋าอยากได้รถอยากได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือว่าจ๋าถามว่าเล่นไหมเล่นนะซื้อนะซื้อลอตเตอรี่ใบสองใบอะไรอย่างงี้ไม่ได้เล่นหวยใต้ดินงวดที่แล้วก็ไม่ได้เล่นใต้ดินซื้อแต่ ลอตเตอรี่เอออย่าลืมนะคะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทนะหนึ่งร้อยสิบบาทแต่ว่าถ้าให้ใส่ถุงธรรมดาหรือว่าระบายกล่องไปแบบข้อหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าให้แพ็คตะข่ายหนึ่งร้อยสิบบาทอันนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าให้แพ็คตะข่ายนะคะขึ้นสิบบาทนะอย่างละสิบบาทนั่นแหละศูนย์หกห้า แปดสามเจ็ด ห้าแปดหนึ่งสอง อย่าลืมนะโทรมาหรือ add ไลน์มาก็ได้ อ่ะสำหรับชุดปลดหนี้นะหวยปลดหนี้เลขปลดหนี้ ก็คือให้ศูนย์เก้าเจ็ดออกศูนย์เก้าเจ็ดให้เจ็ดห้าเจ็ดออกเจ็ดห้าเจ็ดให้สี่ห้าสี่ออกห้าสี่สี่ งวดที่ผ่านมาให้นะคะเก้าเจ็ดเก้าออกเก้าเจ็ดเก้าก็คือจะจับฟันเก้าเจ็ดเก้างวดนี้ งวดหนึ่งกุมภานะคะงวดหนึ่งกุมภา อ่าให้สองสามเก้า สองสามแปด สองสามเจ็ด หกสี่สอง หกสี่สาม หกสี่สี่ ศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสอง อันนี้นะคะอันนี้จะเป็นชุดปลดหนี้ทั้งหมดเก้าหางที่ เอฟ ซี ถามมาที่ เอฟ ซี อยากได้ชุดเก้าหาง แล้วคราวนี้อ่าเพื่อนๆปากกาจ๋าก็ไม่ได้เอามาด้วยอยู่ในรถนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะอ่า เอฟ ซี มาดู มาชนกับหวยสุพรรณ หนุ่มสุพรรณให้เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งใช่ไหมงวดที่แล้วจ๋าก็จับชนกับสุพรรณแต่ว่าอ่าจะมาชนอยู่แค่ศูนย์เก้านะ หวยศูนย์เก้าอ่ะศูนย์เก้าจะมีสามหางใช่ไหมศูนย์เก้าจะมีสามหางศูนย์เก้าจะมีศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าสองใช่ไหมคะแล้ว เอาจ๋าก็เลยจับออกมาเลยเอาเป็นเน้นๆเลยนะอ่ะ มาดูชุดชนกับมิสเตอร์บอล มิสเตอร์บอลจะชนที่ศูนย์เก้าสอง อ่านะคะศูนย์เก้าสองกับสองสามเก้าอ่ามันจะมาชนอยู่ที่ ศูนย์เก้าสองกับ อ่าสามเก้าสองนะ ของมิสเตอร์บอลสามเก้าสองแต่ว่าของหัวไอหวยปลดหนี้นะจะเป็น สองเก้าสามอ่าเพื่อนๆดูโว้ยไม่ได้ปากกาเข้ามามันก็เลยจะยากหน่อย โอเคนะคะ แต่จ๋าก็เลยตัดออกมาจับชุดฟัน ชุดฟันนะจะมีศูนย์เก้าสองกับสองสามเก้า ศูนย์เก้าสองกับสองสามเก้าอ่า ศูนย์เก้าสองกับสองสามเก้าจ๋าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจ๋าจะจับชุดถูกตัวไหมชุดเก้าหางกับชุดเก้าหางนี้จะเข้าไหมจ๋าไม่รู้นะดังนั้นนะ เอฟ ซี ก็ซื้อเผื่อไว้ด้วยนะคะทั้งหมดเก้าหางนะอันนี้จ๋าจับชุดอ่าชนนะคะจับออกมาเนาะอ่าโอเคนะคะใช่ไหม อ่าโอเคนะคะ อันนี้นะกำลังใจของจ๋าอย่าลืมนะคะกำลังใจของจ๋าก็สั่งมะขามเข้ามาด้วยมะขามกวนมะพร้าวอ่อนเตาถ่านมะขามสุกแกะเปลือกสีทองมะขามข้อสีชมพูมะขามฝักสีชมพูนะอย่าลืมนะคะแอดไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองแจ้งผ่านคลิปนี้นะคะใครที่อยากให้จ๋าแพ็คตะข่ายนะคะ ขึ้นราคาสิบบาทนะแพ็คตะข่ายขึ้นราคาสิบบาทแต่ถ้าใส่ถุงอย่างนี้หรือว่ากระจายกล่องไปนะ อาจะ ราคาเดิมเลยข้อก็หนึ่งร้อยบาทฝักก็หนึ่งร้อยห้าสิบโอเคนะคะสุดท้ายนี้จ๋าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลด้วย เอฟ ซี จ๋าเชื่อว่าหลายท่านเลยนะคะที่ต้องการแล้วก็ที่อยากได้แนวทางดังนั้นลงให้แล้วก็ไปหาซื้อนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่คือไม่ชนไม่ชนอ่าแปดสองเลยจะมีชนแปดสองอยู่แค่นี้นะคะสองสามแปดนะสองสามแปดที่เป็นเลขดังดังแปดอะแล้วก็เป็นแปดสอง สองแปดใช่ไหมที่ดังแต่ตัวจับของจ๋านะไม่ชนเลยนะคะไม่ชนเลยดังนั้นนะ เอฟ ซี ถ้าหาซื้อลอตเตอรี่ได้ก็หาซื้อได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะอย่าลืมสั่งมะขามเข้ามานะมะขามเอ่อก็จะมีให้เลือกนะคะแล้วก็ confirm เอฟ ซี อ่าขอบคุณคุณสายฝนนะคะขอบคุณคุณสายฝนเนาะบอกว่าได้รับมะขามแล้วมะขามกวนอร่อยมากขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยก็สั่งมะขามกวนไป อ่า หนึ่งโลแล้วก็มะขามสุกแกะเปลือกสีทองสองแพ็คนะขอบคุณนะคะขอบคุณมากบอกว่าอร่อย confirm แล้วก็จะสั่งเพิ่มขอบคุณนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ